น้วก่อนเกียวรีบไปไหนคะน้วก่อนเกียวรีบไปไหนคะเกียวรีบหนูไม่รีบเหมือนกันค่ะแม่น่าจะไปสนามเด็กเล่นหน้าหมู่บ้านแล้วลูกไปไปตามน้องมาก่อนโอเค แกลลี่สุดชีวิตเลยนะจริงเหรอคะพี่ไม่จริงสิแกลลี่เนี่ยพี่สะดุดล้มเลยเนี่ยนี่คะ่ะพี่ไม่อุ้ยอะ,อะเลาะแกลลี่นี่คะ่ะพี่ใหม่พัตเตอร์ไทเกอร์พัชโอ้ยแกลลี่แก่เลยแก่เลยเนี่ยได้เอามาแปะพี่แล้วคคนี่คะ่ะนี่ค่ะพี่ใหม่นังเกลเลือกข้อความโอ้โหไม่เจ็ดน,นะนายพี่ใหม่ทะลอกตรงไหนคะเนี่ยตรงเนี้ยแกลลี่ติดเลยอ๋อค,ค่ะ เกลลี่ไปเอาพาสเตอร์ที่ไหนมาทำไมมีข้อความให้กำลังใจน่ารักขนาดนี้ก็เพราะว่าคุณแม่ซื้อมาไว้ที่บ้านเยอะเลยค่ะพี่ไม่เห็นว่าสั่งที่เพจไทเกอร์พัสดไหมคะพี่ไม่โอ้เกลลี่พี่ไม่รู้เลยนะเนี่ยแต่พี่ก็เคยเห็นขอรีวิวใน y o u t u b ตั้งเยอะใช่ค่ะพี่ไม่เพราะถ้าเราซื้อไทเกอร์พัสดหนึ่งชิ้นก็เท่ากับเราได้บริจาคพาสเตอร์ให้กับทางโรงพยาบาลหนึ่งชิ้นด้วยนะคะมันเป็นอะไรที่ดีมากมากเล จะบริจาคนั่นเองพี่ใหม่ดีขึ้นหรือยังคะพี่ดีขึ้นแล้วกเกลี่ปังแล้วเรากลับบ้านไปหาคุณแม่กันโอเคค่ะเดี๋ยวน้องเกลี่ช่วยนะคะพี่ใหม่มาจึงคาแดดดอนอ้าวเป็นอะไรคะหมาจ้งน้อมาขาดแม่ตอนเป็นตาของเมื่อกี้ขนมแม่ก็ว่าทำไมไปนานๆน,นะลูกแล้วเป็นอะไรมากไหมไม่ได้เป็นอะไรมากค่ะคุณแม่ นั่นไงแม่วาแล้วเชียวว่าพาร์ตเตอร์ของแม่หายไปไหนหมดเกลลี่แอบไปเล่นนี่เองก็มีข้อความให้กำลังใจถึง6แบบันเลยค่ะละที่สำคัญนะคะพกง่ายพกสะดวกไม่ได้ทุกี้เลยค่ะเดี๋ยวก็เลยพกไปโรงเรียนทุกวันเลยค่ะคุณแม่ว่าแล้วว่าแล้วแต่ก็ดีนะพกติดตัวไว้เวลาเราเกิดล้มหรือว่าเกิดอุบัติเหตุอะไรเราจะได้ใช้ได้ทันทีแต่ถ้าเราไม่มีแผนนะเราก็สามารถแปะให้กำลังใจคนอื่นๆได้นะลูกเย้งง้นหนูขอเอาไปแบบเพื่อนๆที่โรงเรียนด้วยนะคะ เยอะเลยดูขอด้วยนะคะคุณแม่ได้ได้ได้ <Yeah! S 1> บ้านไหนอยากมีพัสเตอร์ไทเกอร์พัดแบบนี้สามารถหาซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะคะ <Yeah! S 1> เดี๋ยวคุณแม่จะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนี้นะ <Yeah! S 1> แปะสุขสงใจด้วยไทยเกอร์พัทซื้อตอนนี้เท่ากับบริจาคพัสเตอร์ให้กับทางโรงพยาบาลส่งต่อรอยยิ้มให้กับคนอื่นๆไปด้วยกันนะคะ yeah! Yeah! A dir-te'n sí, reu! Maluc,